ได้เลยครับ เวลาไปแล้วหน่อยๆลงมันกรอบ
เนี่ย อย่าให้ไม้อยู่นิ่งว่าซั่นเย่ปากองบ่าวเผา
คันบ่อยากให้มันขึ้นโตก็เอาน้ำลูบก็ได้ครับผมน้ำลูบ
สวัสดีครับผมรอบดึกครับ มื้อนี้ก็อยู่กับผมเก่าครับช่างบูมกับช่องตูมบูมชาแนลครับผม เหมือนเดิมเหมือนเคยครับมื้อนี้ เดี๋ยวมาพบมาพบกับอาจารย์ยิ่งครับ
เตือนแล้วเตือนแล้วเตือนแล้ว
อยู่กับบ่าวเผาครับผม เพิ่นน่ะเสียงตื้อดื้อตื้อเดินเพิ่น
เตือนมาแล้ว
กำลัง เฮ็ดสนูใบหวายครับ เฮ็ดสนูจากใบหวายพุ่นยินบ่ครับได้ยินบ่ได้ยินบ่ เปิดกล้องให้เบิ่งครับ
เตือนมาแล้วหัน
นี่ครับบ่าวเผาเพิ่นกำลัง เอาเจ้าเรายัง
แล้วลูกว่าวสองห้อง
โอ้ลูกว่าวสองห้องโอ้เป็นใต้ลำใหญ่เลยครับ
ลูกว่าวสองห้องหรือว่าวแม่ลูก
ใต้ลำใหญ่แท้
เมียนหาซีบ
มื้อนี้ก็สิมาพามาเบิ่งครับ
เมียนหา
อาจารย์ยิ่งเพิ่นสิพาดัดกงว่าวครับกับบ่าวพร้าว มี FC เพิ่นขอมาครับมีขอเฮ็ดสนูให้เบิ่งแหน่อันนึงครับสอนทำสนู นั่น EP หน้านะครับเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งครับบ่ไกล 2-3 มื้อหรอกสนูจากเปิ้นธรรมดาแล้วก็สนูจาก ขวดน้ำกันครับ ที่เล่นกันแถวๆนี่ครับเล่นกันแถวๆครับ บ้านผมนี่แหละ
ว่าแล้ว ไล่ไปไล่ไป
เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งการดัดกรุงเราครับ ดัดไม้ไผ่ ว่าเขาดัดกันแนวไหนครับผม ติดตามตอนต่อไป
เอา
ครับ อันดับแรกเราก็ต้องมีกองไฟก่อนนะครับ นี่ครับไม้ที่ บ่าวพร้าวเพิ่นสิ เอามาดัดให้เบิ่งครับ เบิ่งได้ดีครับโค้งโง่เลยครับ ผู้น่ะว่านตะโค้ยเป็ด <laughs> เอาบ่าวเผามีหยังมานำเสนอครับมื้อนี้
อันนี้เป็นสูตรผู้เฒ่านะครับเพิ่นดังเพิ่นดัดใส่กองไฟเลยนะ
ครับ ครับ
สมัยนี้ก็สิเห็นมีเนี่ย ใส่ถ่านดังถ่านขึ้นมาใส่เตา แล้วก็คันสะดวกแน่ก็เตาแก๊ส
อ๋อ
เปิดเตาแก๊สใส่เลยครับผมหัวอินฟราเรด ดัดได้คือกันครับผมได้เบิดซุแบบ
อันนี้สูตรโบราณเนาะครับแม่นบ่
อันนี้สูตรผู้เฒ่าเลยครับผู้เฒ่าคักๆนี่แหละ
โอ้ สูตรโบราณว่าซั่น
ขี่ไม้นี่แหละเฮาเหลาออกนี่ครับ ใส่เข้าไปจักหน่อย ใส่มันลุกๆผม
ครับ
ไล่ก่อนแต่ไล่ปีกมันก่อนครับ ไล่ปลายๆก่อนนะ
ครับ ไล่ปลายไล่ปีกก่อนครับอันนี้เฮาบ่ได้เหลาไว้เนาะครับเนาะ
บ่ท่านเหลาครับขึ้นเป็นผ้าไม้ขึ้นลูก
ครับคัน ครับ
แล้วก็ไอ้ แช่น้ำตากแดด หาแดดหกแดดเรียบร้อยแล้ว ดัดก่อนมาเหลามันยังเหลาง่ายนะครับ ก็แล้วแต่ผู้มักหรือว่าอัน เหลาแล้วจังว่าดัดก็ได้ครับแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน
ครับ ครับ
อันนี้เขาคำกิ่งเบิ่ง
แต่เก่าเพิ่นว่าเหลาแล้วมันสิดัดง่ายกว่ากันเนาะ
เมียนครับ
อันนี้เฮาก็มาเฮ็ดให้เบิ่งครับว่าวิธีดัดไม้แบบ เบื้องต้นเอาล่ะไปบ่เบื้องต้นเอาอีหลีนี่ล่ะ สูตรนี้อาจารย์ยิ่งเพิ่นก็
ไปละ พูดปากองค์อาจารย์ยิ่ง
พาเฮ็ด นี่ที่เด็ดมันอยู่หม้องนี้ครับ นี่ครับที่เด็ด
กดเลยครับผมปากองค์อย่าไปกดใส่หัวเขาเหนื่อยกดแช่ไว้จะข้าว
ครับ
ครับแช่ไว้จะข้าวแล้วก็
ไก่น้ำ
ไล่เอา
เอาครับ
แต่ว่าไม้ก็สิดัดให้มันตรง100%กับว่าได้หรอกครับ จังได้มันก็คือไม้คือเก่า ไม้ก็คือไม้
นี่ครับ เผาไฟร่นไฟอย่างเดียวครับบ่าวเผาว่า ร่นไฟแล้วเพราะห่อนอุ่นๆได้ที่แล้วก็ มันก็สิยกไปดัดครับ โอ้คือเสี้ยนแท้ว่ะ ผู้ใดพาเฮ็ดบ่าวเผา
ผู้เฒ่าพาเฮ็ด นี่เดี๋ยวอาจารย์น่ะนี่นั่งอยู่หันบ่เห็นซะบ่
อ้าว
เราเทียบธนูอยู่
เอากล้องมาตั้งโดนมายังมาหัวครับมาเด้อสวัสดีครับอาจารย์ยิงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้
ชาว YouTube
ย
อาจารย์นี่นี่
กำลังเฮ็ดธนูไหว
สนูหวายยากกับสนูเพิ่นอยู่ นี่ครับคันแม่นปากโอ่งมันสิเข้าแก๊บพอดีเลย สิเป็นขอนไม้หรือเป็นตอก็ได้ครับแล้วแต่สะดวกครับแต่อาจารย์เผาบ่าวเผาเพิ่นว่า
เขาก็ได้
เพิ่นถนัดกับปากโอ่ง
ดัดเขาก็ได้มัก
สีมึงครับ
กำกึ่งครับอันส่วนที่รัดแล้ว
เอามา เอาจับขึ้นเดี๋ยวก็ดู
อันนี้ส่วนที่รัดแล้วก็ถือว่าใกล้เคียง
ครับ
บ่ให้มันได้ 100%ใกล้
จาก อันแรกเนาะครับ เห็นป่ะครับมันเริ่มตรงแล้วเด้
เคียง
เริ่มตรงแล้วครับ
เบิ่งอีกฝั่งหนึ่งว่าท่านดัดนี่
ไปเบิ่งฟังน้ำหุ่นครับ
ฝั่งนี้ท่านดัด ฝั่งนี้ท่านดัด
โอ้ยทางนี้ยังเป็นข้อยปิดคือเก่าอยู่ครับ
แล้วก็ค่อยๆไล่เอาครับผม
นี่ครับฟังผุนเพิ่นดัดแล้วเนาะน้ำบาเผาเนาะ
ไล่ดัด เมียนฝั่งนี้ดัดแล้วเขาก็เหลือฝั่งนี้เอ้าลมขึ้นมาทางนี้วะ
มันสิได้เทียดเบา
ลมขึ้นมาทางตะวันตก
เอาแบบอุ่นๆคือเก่าครับ
สังเขลบสังเขลบ หมุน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 ตลอดนะครับแล้วนี้อย่าไปแช่ไว้ดิแช่นี่คือ ไหม้เขาเกียมเดียวนี่คือทิ่มเลยนะครับ เวลาไปแล้วหน่อยๆลงมันกรอบ
เนี่ย อย่าให้ไม้อยู่นิ่งว่าซั่นอย่าให้ไม้อยู่ซื่อๆครับ
หมุนหมุนไปเรื่อยคือหมูหันนี่แหละ หมุนไปเรื่อย
หมุนไปเรื่อยเหมือนหมูหันบ่าวว่า หมุนพออุ่นได้ที่แล้วก็ยก
นะครับพุ่นละปากโอ่งพุ่นละ
ยกครับบ่าวเผายก ยกแล้ว คือเก่าครับปากโอ่งบ่าวเผา
คันบ่อยากให้มันขึ้นตัวก็เอาน้ำลูบก็ได้ครับผมน้ำลูบ อาจารย์ยิงว่าต้องเอาจานมันขึ้นตัว
ร้อนถูกเย็น
กดจักหน่อยเอาน้ำใส่
แม่น
มันก็สิอยู่ห้อยเก่ามันว่าซั่น
ฮ้อนๆถูกเย็นก็
ลงเงี้ยงเนี่ย
เราว่า
ฮ้อนถูกเย็น
มันถึกกินอยู่บ่มีไข่
สูตรดัดหางบั้งไฟ
บ่มีขึ้นบ่ขึ้นบ่ขึ้น
สูตรนี้ดัดหางบั้งไฟ
อาจารย์ยิงว่าสุดดัดหางบั้งไฟว่าซั่นเพิ่นอยู่ในค่ายวงการบั้งไฟเก่า เพิ่นใส่แนวทางเดียวกัน มาแนะนำ คนรุ่นหลัง
ก็
เพราะ
ไผก็เฮ็ดได้เนาะแต่ว่าก็ต้อง
ง่ายๆครับง่ายๆกับ
นี่สร้างภาพเราก็เป็นมืออาชีพแล้ว <laughs> มันก็สิเบิ่งง่ายแหน่จักหน่อยครับ
ครับผมค่อยๆดัดเอาใจเย็นๆโลด
พูน จานยิงก็ใส่อย่างเดียวพุ่นใส่เบาอย่างเดียวพุ่น ใส่เอ็นสนูอย่างเดียว
ดัดกับบ่ทันดัด เวลาขันเฮาดัดตรงแล้วเฮาไปเหลาแล้วเฮาเอาไปเหลามันก็ขึ้นรูปง่ายกว่ากันนะมันกลม อันนี้มันเลียบ่หลายเอาเข้าโลด เลียบ่หลาย
เดี๋ยวนิดเดียว ขานย่างมาสั่นเพิ่นว่า
ดอกใส่เข้าบัง เล่งเอาไป
แล้วมาเผาเลย
เอาโอเคแล้วครับเนาะแบบพอสังเขป
เหลือปลายนิดนึง
ครับสเต็ปการดัดครับ ดัดแบบง่ายๆแบบบ้านๆครับ
เอา ไก่เคี่ยงละ
ครับเบิ้งอันนี้ดัดแล้วนะครับอันนี้ดัดแล้ว แต่ว่าบ่ยังเหลาครับ
ตรงขี้ดิ
ครับกะตรงถือว่าใส่ได้เลยนะครับ
เคี่ยงครับเป็นรูปง่าย
ครับของเกิดจากธรรมชาติเนาะบ่ได้แต่งมัน
100%
นี่ครับ
อันนี้ก็ก่อนดัด
อันนี้บ่ยังดัดครับ
บ่ทันดัดสิประมาณนี้เอา
ครับ
เทียบกันครับ
เอาเทียบใส่กันเลยครับผม
ถือว่าดัดได้ประมาณนี้ก็
ขวามือผมนี่ดัดแล้วนะครับเด้อตัวนี้ดัดแล้วนี่ตัวนี้ นี่ดัดแล้วตัวนี้ยังไม่ดัดครับ ตัวนี้ยังไม่ดัด
ง่ายใส่ไฟ ปากโอ่งหัวเข่าง่ายๆครับดัดแล้วก็ปากโอ่งหัวเข่าเฮานี่แหละครับไม่ผู้ใดมีเป็นบล็อกเป็นหยังก็ใส่ไปครับแล้วแต่ความถนัดของช่างแต่ละคน
ครับ ครับ ครับ
ครับแล้วก็ อันเอาง่ายๆก็นี่แหละครับใส่ไม้ใส่คมเอาน้ำขอบเตียงเฮาปากโอ่ง ดัดง่ายครับ
โอเคครับผมบ่าวพร้าว
ครับผม
ครับผม มื้อนี้ก็สิมาลาไปซ้ำนี้แหละครับ กับอาจารย์หญิงกับบ่าวพร้าวครับ ก็มาสอนเป็นความรู้เกร็ดความรู้เล็กเล็กๆน้อยๆครับ ก็ท่านใดที่รู้แล้วก็บ่เป็นหยังนะครับเด้อ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันครับ คือเก่าแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับเด้อ
กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผม
และ ครับผม แล้วก็อยากให้ทางเฮาเฮ็ดคอนเทนต์อีหยังก็ คอมเมนต์ลงได้เลยนะครับเด้อ ก็มื้อนี้ก็สิลาส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย